นะคะสำหรับใครที่คุณเกิดวันจันทร์ช่วงนี้ผลรวมตกสามสิบหกนะคะมีเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางพบปะสังสรรค์หรือในเรื่องของการคุยเจรจาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะใครที่คุณเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้เอ้ยใครที่คุณเกิดวันจันทร์เดินทางนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือการเดินทางยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินยิ่งเดินทางยิ่งได้โชคลาภยิ่งเดินทางยิ่งประสบผลสำเร็จสำหรับใครที่คุณเกิดวันจันทร์สังเกตดูช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้เดินทางแล้วรับทรัพย์เดินทางแล้วได้โชคลาภเดินทางแล้วโอเคสำหรับใครที่คุณเกิดวันจันทร์นะผลรวมของคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ตกสามหก หกคือเก้ามีโชคลาภเด้อค่ะเด้อผู้ใดเกิดวันจันทร์ลองขอเกี่ยวกับปู่นาคราชที่เราบูชาจากหน้าบ้านหรืออยู่อยู่กับกำไรหรืออยู่กับของที่เราบูชาดูคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะถ้ามีการขอพรเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของการทำยอดธุรกิจการค้าการขายจะเจอกับความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง คนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะสี่ เจ็ด แปด หก เก้า ศูนย์ สองเพิ่นบอกว่ามีเทวดามาปกป้องคุ้มครองรักษามีเทวดาเข้ามาให้การช่วยเหลือดูแลนี่เด้ผู้ใดเกิดวันจันทร์ นะคะ วันจันทร์สี่ เจ็ด แปด หก เก้า ศูนย์ สองเพิ่นบอกว่าจังไดบ่พอสีใดก็ได้บ่พอสีมีก็มีสำหรับใครที่คุณเกิดวันจันทร์นะผลรวมตกสาม หก หกกับเก้าเคียงคู่เคียงบากันเพิ่นว่าจังไดโชคลาภที่ใฝ่ฝันกสิมาเงินทองที่ต้องการกะจะมานะคะสี่ เจ็ด แปด หก เก้า สอง ศูนย์ สองผลรวมตกสิบห้านะคะช่วงนี้เงินเฟ้อนะคะเงินเขาโอ้ยเงินคนที่เกิดวันจันทร์มาหลายคักแน่แท้ เป็นปึกเป็นปึกเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าจะมีการไหว้การขอพรเกี่ยวกับพญานาคราช จะมีการไหว้การไปแก้บนหรือจะมีการขอและช่วงนี้ใครที่คุณเกิดวันจันทร์สี่ เจ็ด แปด หก เก้า ศูนย์ สองเพิ่นจะเทวดาเพิ่นสิให้โชคลาภ นะใครที่คุณเกิดวันจันทร์โชคอันดับแรกการค้าการขายของเจ้าสีดีโชคอันดับต่อมาเงินทองเจ้าสีไหลมาเทมาโชคอันดับที่สามเทวดาผลักไสผีผลักไสในเรื่องของการมีโชคลาภ ช่วงนี้ใส่ปากค่ะ นะคะใช้ปากในการคุยใช้ปากในการเจรจาใช้ปากในเรื่องของการทำยอดธุรกิจการค้าการขายนะช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์ไม่เป็นห่วงเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวคือเงินเข้าเยอะและระวังในเรื่องของสีใส่หลายเงินเขาหลายกับใส่หลายแม่นวันจันทร์นี่แหละนะเขาปึ๊บใส่ปั๊บเขาปึ๊บใส่ปั๊บเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ต้อง save ตัวเองช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพไปได้มาได้นะคะไปได้มาได้แต่ก็ไม่ค่อยเต็มที่ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการหมุนเวียนเอ่อเกี่ยวกับในเรื่องของการวินเวียนศีรษะอาเจียน นะคะระวังโรคกระเพาะถามหาบ่กินเขาจะเทียวันจันทร์ให้ระวังช่วงนี้ใครที่คุณทำเกี่ยวกับในเรื่องของยอดหรือทำเกี่ยวกับในเรื่องของโควต้าอะไรก็ตามแต่คนที่เกิดวันจันทร์เกิดการลงตัว สี่ เจ็ด แปด หก เก้า ศูนย์ สอง เจ้าเอ้ยได้ เจ้าสิขออย่างเอาเนี่ยเงินก็ได้โชคก็ได้ยอดการค้าการขายก็ได้สำหรับใครที่คุณเกิดวันจันทร์ ทีนี้ใครที่คุณเกิดวันจันทร์น่าจะบอกลูกค้าเลยอยู่ที่ปากเรา นะคะ อยู่ที่ปากเราปากเจ้าอยากได้โชคเจ้าเว้าเจ้าขอเอาปากเจ้าอยากได้เงินเจ้าเว้าเจ้าขอเอาวันจันทร์ อะไรก็ตามแต่คนที่เกิดวันจันทร์นะพี่นะ เป็นคนที่ปากหวานเป็นคนที่ช่างเจรจาช่วงนี้ขอเพิ่น เจ้าอยากได้เรื่องหยังเจ้าลองขอตั้งจิตตั้งใจขอเพิ่นมึง สาธุเด้อลูกเกิดวันเดือนปีเกิดนี่เกิดชื่อแบบนี้ ลูกขออนุญาตขอพรลูกขออนุญาตเปิดดวงเปิดโชคลาภเนี่ย ลูกสิขอเรื่องนี้แบบนี้จังสี่ ลูกขอให้ได้ให้โดนเด้อสาธุแค่นี้ค่ะ ใครที่คุณเกิดวันจันทร์นะ ถามนัดเลยว่าวันจันทร์ ดีไหมดี โอเคไหมโอเค เต็มที่ไหมเต็มที่ค่ะ วันจันทร์นะคะ แต่ระวังเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเท่านั้น มีเยอะใช้เยอะมีแยะใช้แยะนะคะ วันจันทร์มีคำถามไหมคะ ใครมีคำถามวันจันทร์ถามนั้นเลย วันจันทร์มีไหมคะ ใครที่คุณเกิดวันจันทร์ มีไหมพี่ วันจันทร์ค่ะ ใครที่เกิดวันจันทร์มีไหมคะ